สสาภวตุเต
เนี่ยครับบรรยากาศหน้างาน
ชยมังคลานินาลาคิเวงคัทว
ชาวบ้านช่วยกัน ล้อมผ้าอยู่
รังอติมาสโพ
เออนี่ฮะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ทาวาทิตาสมัสเนวัตุธารุนันตังเม
เนี่ยล้อมผ้านะฮะ
ตังมุเส
โอ้โห
ติตวามุนินโทตันเต
นี่ครับ วันนี้ก็
สสาภวตุเต
อ่าคนที่ดูแลความเรียบร้อย
ชยมังคลานิโอเค
ก็จะเป็นนักเรียนใช่ไหมพี่ เออนักเรียน
ต ภาคมติหา
นัก นักเรียนมัธยมของของหมู่บ้าน
รุนันตัง
หมู่บ้านนี่มีกี่หลังคาเรือนครับ
วันติโยชนะตทังคุ
เกือบพัน
เกือบพันหลังคาเรือน
ลิมาล วันตังอิเท
สี่ประมาณห้า
โอ
ปิสัง้คตมโน
อันนี้ขึ้นเป็นตำบลหรือยัง บ้านบ่อระแหงนี่
อย่างอย่างอย่าง
โพ
ยังเป็นหมู่บ้านอยู่
ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลา
อ๋อ
มาหน้าสตอรี่
นิกัตตวานกาสมุท
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อิวคาทิเน
ไลฟ์สดพา FC มาชมหน้างาน
ยา ติกายโทตวจนังชนกายมาเทตันเต
ถ้ามีต้นขาวแสดงเนี่ย
วิธินา ทิตวามุนินโท
เอ่ อคนชมนี่ประมาณ
ตันเต ส
กี่พันคนถึงหมื่นป่ะ
สะ ภวตุเต
ของมามานา
ของผมยังเป็นน้องใหม่อยู่ครับก็
ชยมังคล
เลอเลอมันสู้พวกสตอรี่อะสู้ไอ้ไม่ได้หรอก
น่าน่า ครับผม
ห้องเฮียหมูไม่ได้หรอก
ครับใช่ครับ
กับของต้นขาว
วามะเก
ใช่ครับของเฮียหมูชัดกว่าครับ
ต
อ่าชัดชัดจริง
เออของผมยังเป็นน้องใหม่ก็
เออไอ้นั้นก็มากระบี่มากระบี่ก็ยังได้เยอะเหมือนกันนะมากระบี่
ยังไม่เยอะ แมงกะบี้เขาก็
เออ
ก็เยอะครับ
ตติ
ก็มีคนดูเยอะ
ใช่
ผมเป็นน้องใหม่ก็ยังยังน้อยอยู่
ลิโต ทิตวา
เออใช่
มุนินโท
เออก็ฝากด้วยครับ
ตันเตสสะภวตุเต
เออเนี่ยพี่
กว่าเน็ตอะมันจะนั้น
ชยมังคลานิ
มันจะ มุ่นเลยแหละครับเนี่ย
ส
เดี๋ยวนี้มานาไม่มุ่นแล้วมี
ไอ้ไม่ไม่ดี
วิพุทังไม
แต่ไอ้ อาตาละมุ่น
เทงโก
เปิดประดาได้สุดนะ
เต
ยังไงนะฮะ
ระ
เออ
ตาพอเตี้ย
พุทธ
มาดามมาดามไม่หมุนแล้วใช่ไหม
มา
ไม่มุ่นแล้ว
พยัน
ดูดูแล้วไม่หมุนใช่ไหมอ่าพี่จูนบอกว่าไม่หมุน
เตสวิ
อ้าวนี่ครับ
แล้วแล้วไปมาทุกงานแล้วคนเยอะไหม
ทิตวามุนิน
อ่าเยอะทุกงานเลยครับ
งานนี้จะเยอะไหมเนี่ยค้าไหมเนี่ย
เนี่ยอยู่กับเขาเนี่ย
เยอะ
ฮะ
เยอะ
มองเนี่ยมันจะไม่เยอะ
ขออย่าให้ฝนตก
โอ้โห
อ่ะ
ข้างบนผมหาไม่ได้ครับ
ขอ ต้องหาสาวบริสุทธิ์ไปปักตะไคร้
ข้างบนหาไม่ได้ด้วย
เออ เออ เพราะว่า
แล้วเขาปิดวิกงี้ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าเขาปิดวิกงี้ไหม
ฮะ ยังไงฮะ
เขาล้อมวิกงี้ไหม
ล้อม
ล้อมเลยแล้วก็ขายบัตรอย่างเงี้ยนะ
เตชะสะ
เออ อันนี้เราก็ทำมันก็ถูกต้องกันแหละครับ เพราะว่า
เพราะว่า
รายได้เราก็ไปอ่าเข้าวัด
ครับ
เออ
อาจารย์ตรงเนี้ย วัดบ่อระแห้งเนี่ยระดับหนึ่งอยู่แล้วทำแบบเนี้ย
ครับผม
บริเวณเนี้ย
ฮะ
พร้อมใจนี่ทำมา
นาทิเน
ทำมาโอ้โหครึ่งค่อนเดือนนะ
ครับผม
ตวา
ว่าจะได้โอ้แป๊บเดียวเลย มีงานคืนเดียว
งานคืนเดียว แต่เตรียมสถานที่มาเป็นเดือนแล้ว
ครับ
โอ้
โอ้ยต้องให้สะอาดให้หมดไม่ได้
โอ้ ตัดหยอกตัดหญ้าดีนะ
ครับ
เอ
เร็วเลิกแล้วต้องให้เป๊ะเลยให้เหมือนเดิม
อ๋อ
เจ้าวาดเขาเป็นคนสะอาดเขาไม่ไอ้นี้
ครับผม
หนึ่งในพนมทวนนี่แหละ
ครับผม
เข้าอันหนึ่งเลยแหละ
อืม นี่ครับ ก็ถือว่า โอ้โฮ การเตรียมงาน งานงานหนึ่งเนี่ย
โอ้ เตรียม
นาน นานเป็นเดือนเลย
นะเขาเป็นคนดึงเองนะเวทีก็ตรงนะให้ตรงนั้นเป๊ะตรงนั้นเป๊ะเป๊ะเจ้าวาด
แต่วัดนอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลไม่ได้บ่ายทำแต่งานนี้ไง
อ๋อ ครับผม นี่ครับ
เจ้าวาดแค่เป็นแค่ประหลาดเองว่าประหลาด
อ๋อ
ส่งลูกศิษย์ไปเรียนมา
ครับผม อืม
คนอื่นเขามีก็กำหนดก่อนนั้นเน่นะ
ครับผม ยังไงครับ?
ว่าวัดอื่นเขากำหนดก่อนนั้นเน่แต่ว่าวัดเนี้ยกำหนดทีหลัง แต่มีมีก่อน
อ๋อ
ได้เปรียบ ผมว่าได้เปรียบ
เห็นบอกว่ากว่าจะจองคิวได้คือโอ้โฮ
โอ้โห นาน
อ่า น้องต้นข้าวเนี่ยกว่าจะจองคิวได้เนี่ย กู กว่าจะหาวันว่างได้เนี่ย อื้อฮือ
ครับ
นะครับ ก็บังเอิญบังเอิญได้มาตรงกัน
ครับวันเนี้ยว้างพอดีตรงพอดีสามสิบ
เออ ชาวบ้านเฮลั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นความตั้งใจ
ชาวบ้านชอบใจว่าอยากได้นี่ก็เอาเอาการ
อืม คือ
วัดนี้
ชาวบ้านอยากได้น้องมาร้องเพลงในงาน
แน่นอนเลย
ตั้งใจเลย เป็นความตั้งใจเลย ยังไงต้องหาวันให้ได้
ครับ ครับ
อืม
ไม่ไม่วัดกำหนดไว้แล้ว
อ๋อ เหรอ
วัดกำหนดก่อน
อ๋อ คือหมายความว่าวันเนี่ย วัดเขากำหนดวันไว้แล้ว
ครับต้นตอนนั้นยังไม่ได้ห้าต้นเขาเลยบังเอิญมันวางสองวันนะวางมันตรงกับสามสิบพอดี
อ๋อ อ๋อ
ดวงอะดวงดวง
ดวงเลย
ทีแรกว่าถ้าไม่ได้ก็จะเลื่อน
ครับ
เออแต่เลื้อนนี่มันเลื้อนนี่
อ๋อ ที่แรกถ้าไม่ได้น้องต้นข้าวก็จะเลื่อนวัน อ่า ของวัด งานของวัดออกไปก่อน
ไปไปเดือนตุลา
เออ
ถึงตุลา
ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้วันที่สามสิบนะ
พอดีน้องก็เลยได้มีคิว
มีคิววางสองวันนะเห็นท่อนสุพรรณบอกกันนะที่ก็ว่าทำไมต้องกับเนี่ยตอนเนี้ย
เออ อ อ๋อ ศรสุพรรณเขาก็เลยมีคิวว่างอยู่ 2 วัน
ครับ
ก็เลยตรงตรงตรงกับงานเราพอดี
เจ้าวัดเขาชอบอยู่แล้วซ่อนสุพรรณ
ตรงงานวัดพอดี
เจ้าวัดเขาชอบอยู่แล้วซ่อนสุพรรณนะ
เออ
เขาตั้งใจทอดสุพรรณ
ก็เลย
เขาจ้องใจซ่อนสุพรรณอยู่แล้ว บอกว่าดูหมดแล้วก็ดูตาม
อืม เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเป็น FC ทราบข่าวว่าเป็น FC แฟนคลับของศรสุพรรณโชว์และน้องต้นข้าว
ครับผม
ยังไง 2 คนต้องมาขึ้นเวทีที่นี่
ครับ
ถ้าไม่ว่างก็ต้องหาวันให้ว่างให้ได้
ครับใน
เดี๋ยวจะมีมา
อืม
การสวด
อยู่ถ้าแบบเนี้ยนะ
นะครับเจริญ
ครับ
มามามาเยอะ
ชัยมงคลฐานแสดงความยินดี
มาอยู่นะแบบเนี้ยนะ
มาเยอะมาเยอะ เดี๋ยวสักพักก็จะมีทยอยมาแล้ว
มุทิตา นะครับแล้วก็สวดเจริญพระมนต์ได้จบลงแล้วก็ต่อไป
เออ เออ
แค่ร้านค้านี่สองร้อยแล้วโอ้โห
กระผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญสิบท่าน
ต้องหลงกว่าร้านนะ
ครับ
ถือว่าเป็น
ร้าน
ร้านค้า
ตัวแทน
ค้าช่องหลง
จองสองร้อย
เข้าถวาย
กว่าร้าน
กว่าร้าน
ปัจจัยแด่พระคุณท่านครับ
อ๋อ ร้านค้าที่มาขายของในงานเนี่ย 200 กว่าร้านค้า
ท่านแรกขอเรียนเชิญคุณลำพากล้าหาญ
ที่มาจับจองกับคณะกรรมการไว้อะ
ท่านที่สองเรียนเชิญคุณธิดารัตน์กล้าหาญ
อ๋อมีมีแผงลอยไหมครับ มีจักล็อก
มี
ท่านที่สามคุณละมุดวงเวียน
ไหมเดี๋ยวผมจะขายของ
ท่านที่สี่คุณสมนึกคุณพันธ์
ไม่ไม่ลงทานข้าวก่อนก็ได้พี่
ครับผม
ทานข้าวก่อน
ท่านที่ห้าคุณชนะ
โอ้
โรงครัว
คุณพันธ์
อ๋อ
ท่านที่หกคุณสุเทพทิมศรีกรัง
ททานมาแล้ว ทานมาแล้ว
ท่านที่เจ็ดคุณปรีชากล้าหาญ
อันนี้ร้านค้าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขานั้นดูแลอยู่
ท่านที่แปดคุณ
อืม
แต่เลิกปุ๊บต้องให้สะอาดเหมือนเดิมงี้แหละ
กรณิกาพิมพ์แก้ว ท่านที่เก้าคุณนันทิ
ครับผม
ทำไมไม่สะอาดไม่ได้
ภาสปรมัตคุณาสิงห์และ
อ๋ออ๋อ
ชาววัดไม่ชอบ
คณิสิทธิ์คุณบุญมาวงเวียน
มาช่วยงานตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับผมวันนี้
เรียนเชิญทั้งสิบท่านครับได้เข้า
ก็มาทุกวันแล้ว
แต่มาทุกวันเลย
เป็นเดือนเป็นเดือน
นะครับถวายชุด
เป็น
อยู่กันนะ
ไก่
เดือนแล้ว
อยู่กันเนี่ยมามั้งไม่มามั้งก็วนเวียนกันไปวนเวียน
ไตรธรรมนะครับรวมถึงพระไตรแด่พระคุณท่าน
อ๋อนี่คือชาว
กันมาอย่างเงี้ย
เรียนเชิญด้วยความ
บ้านที่มา
ชาว
เคารพ
ช่วย
บ้านบ่อแห้ง
ครับ
ช่วยงานวัด
พร้อมใจ พร้อมใจกันมากที่สุด
พร้อมใจกัน อืม
บ่อแห้งพร้อมใจกันมากที่สุดแหละ
วันนี้เฮรัดเลยไหม
เฮ้ยโอ้
ดีใจ
โหเด็กดูที่ผมจะดูว่าจะเต็มไหม
โอ้มานะถ้าคนมาตกจะเฮ
เออ
โอ้โห
เฮลังยิ่งกว่านี้
เออ เราก็ต้องปักตะไคร้ตอนเนี้ย แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ตกนิดหน่อยนะตกปล่อยๆเพราะว่า
ไม่ตกไม่ตกดีไม่ตกเมื่อคืนไม่ตก
ตกหน่อยนึง
ตกหน่อยนึง
ตกเป๊ะๆหน่อยก็ห้าไปเลย
เออ
ตรงนี้ตกหน่อยตรงบ้านผมตกเยอะไกลๆเนี่ย
เออแต่ว่าตก ตกก็ไม่ต้องกลัว
ไม่ให้ตกเลยดีกว่า
เออ
สบายใจดิ
ใช่ เออ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวฝนอาจจะน้อย
ครับผม อากาศแปรปรวน
เออ นะ แต่ว่าแน่นอนว่า
บัวลอยบัวลอยแบบทำผิด
เออ
ขึ้นเพลงบัวลอยก็เปิดเลย
โอ้โหบัวลอยโอ้ยบัวลอยทำผิดบัวลอยมาเป็นเรื่องเลย
อ่านี่ครับชาวบ้านนะครับ หน้างานวันนี้เออ
ชาวบ้านนะงานกรรมการเป็นกรรมการทุกทุกๆคน
กรรมการ กรรมการวัด
ครับทุกทุกๆคนแห้ละ
โอ ทุกคนเป็นกรรมการวัดเตรียมงานกว่าจะได้มา
ทุกคนเป็นกรรมการ
เนี่ย
โอ้
เป็นเดือนเหมือนกัน ดูแลสถานที่
เดือน ครับ
เออ แล้วก็คิวนักร้อง คิววงดนตรี
ถ้าพร้อมแล้วถวาย
ตรงกันพอดี
เออตรงกันพอดี
ประเคนได้เลยนะครับ
เดี๋ยวรถนี้จะไม่มีหรอกเนี่ยหมดออกหมดแล้วไม่เลือหรอกไม่ให้เขาในเลยอยู่นอกหมด
เดี๋ยวที่อยู่ด้านนั้นน้าทองเอาได้เลยครับมีใครอยู่ด้านข้าง
อืม
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับเป็นตัวแทนครับ
ตอนนี้มันเป็นนั้นอยู่
นี่ครับบรรยากาศ
ดี
อ่ะ
ครับต้องขอบพระคุณทั้งสิบท่านด้วยความเคารพครับถ้าประเคนแล้วก็ขอบพระคุณ
เอาแห้งมันทำเองเอาเอาไงเอาการหมดแล้ว ถ้าเจ้า
อ๋อ
ครับกลับนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ
วัดเอาไงก็เจ้าบ้านก็เอางานแล้ว
เอาอยากให้เชิญชวนคนมาเที่ยวงานหน่อยครับผม
อ้าว
อ่ะเอาเป็นกรรมการวัด
ครับขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย FC ทุกท่านเลยครับ มาเที่ยวงานวัดบ่อแห้งคุณาราม
ครับผม ครับ
มาฉลองพันยศ
ฉลองพัดยศเนาะ
ลง พระมพระ
งานบุญ
มหานันทภูมิสิริปุญโญครับ งานบุญครับ
อืม
มาแสดง
กับลำดับต่อไป
ตอนนี้เขากำลังแสดงไอ้นั้นอยู่แสดงมุทิตาจิตอยู่
พวกเราจะได้ตั้งใจ นะครับรับ
ครับผม
ครับผม
พรจากพระคุณเจ้าพระสงฆ์จะได้
ครับผมอ่าขอบพระคุณครับผม
ครับผม
อนุโมทนา
มีของก็ไม่รู้คุยไปตามก็ไม่รู้เรื่องเลย
รับพรตามลำดับถัดไปครับ